อืม
เห็นแล้ว
ไปหาไผเนาะบัดนี้ อ้า ก่อนกันจะสิลง
สวัสดีค่ะ ถ้าอยากไปหาแหล่บ่เห็นผู้ใด
เต้นอยู่ไสเต้นอยู่ทางหุ่น
ตัวหนูว่าสิบ่มา
ฉันรู้อยู่ว่าคุณฉันมายืนเบิ้งคุณเธอประเดี๋ยวฉันสั่ง
ฝันว่า
หาใหม่ไหมฉันดู คุณเธอสั่งเลย
หนูมีเต้น
คุยมาหรือเปล่า
ที่ตั้งเต้นอยู่กันมากค่ะ
น่ะเห็นไหมหมอ
อยู่ในอยู่ในเต็นท์นะ
เอาขึ้นไปวางดีๆก็จบ ว่ามันสั่งขึ้นไปก็จะหลวม ตอนลงเหมือนกันไม่โยนมา
จะสุด
ครูเอก็มา
เต้นเท่าไหร่ที่ญี่ปุ่นหรอวะ
เต้นทั้งไหนล่ะแม่
ทางรถไฟน่ะ
แล้วทีเนี้ย
แล้วแล้วเต้นหนูอยู่ทางไหน
ไปเต้นก่อนลูก
เต้นเขาทางนี้เต้นไปทางนี้
เต้นอยู่น่ะทั้งคุณค่ะอยู่เทิงคุณ พวกคุณข้าง
ทางหนทางบอกว่า
ดีใจหลาย
ไปอะไรเงี้ย
พี่ว่าแม่สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยิน
คุณน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันกับหัวอะไรไงกูบอกว่าตาหัว
โอ้โหเด้ แจงจังปัง
ที่จริงอ่ะมื้อนี้หนูได้นอนนิดเดียวหนูรู้สึกว่าชื่นๆวะค่ะแต่พอหนูได้กอดพี่ไอปุ๊บ
สดชื่นเลย
ทุกอย่างมันสดใสขึ้นมาทันที
ตายผู้ใดในบ้านมีตายเป็นแบบจ้ะ
อืม
มีคนมาถามหาเยอะแยะเลยลูก
คือปะ มาเต้นแล้วนะคะ ถึงเต้นแล้ว
ไปพี่แบงค์
เข้าไปหาเขามากินที่นี่แหละ
แม่นบอกค่ะ
กินอะไรข้างมือนี่
กินนี่นะนี่ก่อนลูก
อ่ากินมื้อนี้ต้องกินดีๆด้วยค่ะ
ห้ามถอดเขียวนะ
ค่ะห้าม
โอ้ห้ามถอดเขียวไว้ทั่วที่
เอาเงินให้แม่ไป
รถกล้วยใส่
รถครัวอยู่นู่นค่ะ
รถกล้วยอยู่นี่เดี๋ยวเรา
ไปซื้อกันนะคะ
รถกล้วยอยู่นี่พอดีเป็นยกเขานะ
อืม
ตามมาพุ่งบ่ แต่หนูอยากไปหาพี่แบงค์
นั่น
พี่แบงค์อยู่ไส
โอ้เพิ่นได้หมวก โอ้ย
เห็นพี่แบงค์
คือสวยแท้ไหน โชว์หน่อย
ที่จริงอ่ะพี่แบงค์เราอยากได้ซีดีแต่ว่าหนูหยาดออกไปแล้ว
หนูหนูหยาดก่อน
เอาเอากล้องมานี่ถือให้ แม่
อันนี้เพิ่งสั่งทำใช่ไหม
แม่ก็ไปหา
พ่อห้าเพชรไหน
โอ้ย
ไปขันเท่าลุย
ไป ไปใส่
ไปเต้นโอ้ไป
ไปใต้เต้น
ไปล็อก
ไปหาพี่แบงค์เหรอ
เนี่ยตัวหุมเนี่ย
แม่ พ่อคะ
เอาดีครับ
เดี๋ยวนี้พ่อหาหาเงินมาเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อพ่อน้อยค่ะ แล้วก็นี่ให้อาจารย์
สวัสดีค่ะ
แม่ แม่แม่
ไม่ต้องเอามาฝากหรอกขอบคุณค่ะ แม่มาธุระแม่ก็เลยมาเลยมาเอาพัสดุมาส่งเอาของมาส่ง
ไปเข้าขา ไปพี่แบงค์
นะลูกนะ ป๋อมแปมอธิพร
พี่น้ำหวานค่ะพี่แบงค์มายังคะ
รถรถรถ
ดันเข้าไปตาม
พี่แบงค์จอดอยู่ข้างรถ
ก็เป็นอย่าง
เพราะมันจะเต็มพี่บอมแบม
เดี๋ยวเข้าไปคุณได้คุณได้
แพงแพงมานี่มานี่ปากว่าไป เขาก็ลอง เขาก็ลอง
โอเคค่ะ ไปหาพี่แบงค์ด้วยเดี๋ยวว่าค่ะ
เห็นหักแป้งมาทางนี้บ่ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
นี่เด้
คนสวยนี่
ก็สวยแล้วค่ะ
คนสวยนี่ทาโดน
นี่ไง พี่แบงค์สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
แบงค์อะไร
สีขาว
ว้าวหนูมาสีขาวอ่ะ
แล้วจะ
หนูใส่ให้
ตามอย่างดีเขาเลือก
อย่างทายเข้ามาติเดี๋ยวนี้
ค่ะรอรอรอ
ทายมาติ มาหาติ
แม่ค่ะ
โอ้
หนูก็ไปกระโดดก่อนพี่ไอ้มา
อันนี้แท้ อุ้ยขอบคุณหมวกนะครับผมจาก บ้านฮัก บ้านฮักน้องฮักเพลงนะครับ จากพ่อฮักนะครับผมจากท่านไหนของฮักเนี่ย
พ่อไทยก็ถูกป่ะ
ใช่ละ
ทายอยู่เดี๋ยวขอทายคลิปแป๊บเดียว
โอ้คือเนียนแท้
ประมาณหนึ่งนาที พอมาถ่ายจะบ่ายสาม
อ๋อ หนูไปนอนบ้านก็พอเลย
<laughs>
ไกลจากงานเจ็ดสิบโลแล้วค่ะ
นอนที่ไหนนะ
บ้าน
บ้านไหน
บ้านหนู
ขอบคุณหมวก
พ่ออันบ้านพ่ออยู่ไหนค่ะ
ปากข้างบ้านให้พลหก
ไกลป่ะพ่อ
จากนี้ไปประมาณ สิบกิโล ไกล
หน่อย
ไปทักนี่นา ทักนี่นาเดี๋ยวก็จะมาออดิชั่น เพิ่นมาออดิชั่นวันที่ยี่สิบหกวันวันแม่นนี่ล่ะ เป็นผู้ใดนี่ก็เลยถามที่บ่ได้เอิ้นเอ่ยชื่อดอก
เลยแล้วงาก็ฉันเบิ้งหนูแน่พ่อ
อืม
พ่อ
อ่ะพ่อให้กำลังใจ
นี่อะไร
เอาก็มี ก็ส่ำนี้ล่ะบ่หลายดอก บ่มีหมื่นมีแสนคือเพิ่นดอก
พ่อเอาอัน พ่อเอาไปไหน
หือ
ไม่ต้องเอา
อ๋อ ตั้งใจเอามาให้ ครับ โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญ ที่หลังไทย
พ่อเห็นซาลาเปาเป็นบ่
หืม
พ่อเห็นซาลาเปาเป็น
นี่ส่วนบ่เฮ็ดซาลาเปาบ่นี่
เป็นบ่
บ่เฮ็ดแกมป่อง
โอ้ยพ่อเฒ่าแล้วจะเฮ็ดเถาะ
อืม
ที่หลายเฮ็ดรถ
<laughs>
อือพอนะค่ะพ่อหัว
ครับ อ่าพ่อครับ
พ่อ ดูบนบ่ค่ะ
สิเบิ่งอันเอหยังเช็คซาวด์เช็คหยังแล้วพ่อก็สิกลับดอกอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อบัตรมาอยู่
เอาซื้อบัตรมาเบิ่งเช็คเช้าค่ะ
มาเบิ่ง check sound ก็สิกลับอยู่ล่ะถ้ามันถ้ามันอยู่ได้ก็สิอยู่ ครับ
อืม
โอเค ครับ ครับ
ต้องใส่ร้องเพลงไหมเนี่ย
หน่อยลูก
ต้องใส่ร้องเพลงไหมเนี่ย
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ใช่ค่ะใส่ร้องเพลงปุ๊บจะมีออร่าทันที
บอก
เนี่ย
จะกลายเป็นดาราเลยค่ะ
กินข้าวแล้ว
กินแกง
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าให้เป็นตำบักหุ่ง
ฟ้ากินข้าวหรือยัง
นี่ละแกงผักหวานมาแต่
อ่า พี่แบงค์พี่น้ำหวานอภิสรามาค่ะ
อภิสรา
พี่หวานสุมินตรา
เร่งแล้ว
พี่หวาน
น้ำหวานอภิสรา
พี่หวานสุมินตราฝากมาบอกว่า มีเขาล็อกบ่ค่ะ
เอา ถ่ายรูปให้แน่ มันมันบ่เห็นซื้อแหม นี่ตากล้องส่วนตัวของแบงค์ร้อยนะครับผม
เดี๋ยวถ้างั้นปิดคลิปให้หน่อย
ช่องใครครับ
อ้ายน้องปิดคลิปให้แน่
ค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะ
ช่องใคร
ช่องครัว
ครัวลำเพลินย่าสุภาพค่ะ
อ๋อ ช่องยาสุภาพนะครับผม ฝากติดตามเลยนะครับผม ติดตามยาสุภาพนะครับช่องหลักเลยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ช่องอะไรคะ ช่องพี่แบงค์ ร้อยลำเพลิน Official แล้วก็น้องฮักแพรงลำเพลิน Official
นี่อ่ะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ช่องน้องฮักแพงแบนเด้อ